สวัสดีนะครับ ผู้ที่กำลังเหนื่อยจากการวิ่งราวขโมยลูกชิ้นทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ฉันติดคุกเพราะขโมยลูกชิ้น เกมมิ่ง ผมเคยบอกไปแล้วใช่ไหมว่าโทษของการขโมยลูกชิ้นนั้นร้ายแรงแค่ไหนนะครับ ซึ่งในวันนี้นะเราจะกลับมาติดคุกอีกรอบหนึ่งครับผมในข้อหาที่ร้ายแรงสุดๆนะครับ จนเกือบถึงขั้นประหารชีวิตเลยทีเดียว ในเกมเกมนี้เลย Escape Siren Cop's Prison วงเล็บ Scary Obby จากผู้สร้าง map obby ชื่อดังนะครับ PlatinumFalls แหมช่วงนี้นี่เขาถือว่าฟิตมากๆครับผมออกเกมใหม่มาเรื่อยๆเลยนะ ล่าสุดที่เราเพิ่งเล่นไปก็คือเอ่อหนีจากพ่อครัวทำพิซซ่าใช่ไหม แต่ในวันนี้ผมเรามาวิ่งหนีตำรวจหัวไซเรนคนนี้กัน เนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ยเราถูกส่งไปยังคุกนรกผีสิงนะครับ โดยที่มี Siren Cop ไว้อาศัยอยู่ แล้วหน้าที่ของเจ้าหมอนี่นะครับก็คือฆ่าทุกคนให้ตายให้หมดนั่นเอง ถือว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆนะครับ คือมีโทษพอๆกับประหารชีวิตเลยทีเดียว นี่แหละชื่อว่าบ๊อบเหรอ บ๊อบ <gasps> ชื่อบ๊อบ ดูเหมือนว่าเราจะไม่มีทางเลือกนะครับ นอกจากเอาชีวิตรอดจากพ่อหนุ่มสุดหล่อคนนี้นะ เอาล่ะกด play เกมนี้แม่งมี jump scare อ่อนๆด้วย มันหมายความว่าไงว่า jump scare อ่อนๆ เป็น jump scare แบบไม่ค่อยน่ากลัวหรือว่ายังไงว้าวคุณผู้ชมดูนี่ รูปจากปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ คุณผู้ชม โอ้ god น่ากลัวใช่ไหม Hey guys Hey guys โอ้มีแมงสาบด้วยยีเอาจริงนะครับในชีวิตจริงคุณรู้ไหมว่าผมเป็นคนที่ไม่กลัวแมงสาบเว้ยผมสามารถจับแมงสาบแล้วก็บี้กับมือได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในความสามารถพิเศษของผม คือแมงสาบนี่กูไม่กลัวแต่กูกลัวตะขาบ แล้วนี่กูต้องกดอะไรเนี่ย กด E ว้าว dude สุด Amazing นี่ เราติดคุกที่นี่อย่างนั้นเหรอ แล้ว Siren Cop อยู่ไหนวะ อยากเห็นอยากเห็น โอ้ จะปิดทำไมอะเปิดก่อน โอเค เรายังอยู่ในเอ่อ stage แรกอยู่นะครับ ค่อยๆไป Hey guys อย่างแรก parkour แบบ easy คือ map มันก็ยังคุณภาพนะครับ map ไหนที่ PlatinumFalls เป็นคนสร้างเนี่ย มันคุณภาพทุก map เลยเว้ยชะชะเทพสุดๆคชาโคตรสุดเทพ จัดไปเลยชะชะชะ Stay back no wow นี่อะไรวะเนี่ย เก้าอี้ไฟฟ้า เป็นที่ประหารชีวิตของคนสมัยก่อนนะครับ เราเป็นน้ำ Oh my god dude เมา jump scare พี่มึง อยากลองนั่งเก้าอี้ไฟฟ้า แล้วก็โดนดูด แถวนี้ไม่มีเพื่อนเราเลยเหรอวะตะกี้กูเจอไปแล้วหนึ่งดอก jump scare คุณผู้ชม สุดน่ากลัวมากๆเดี๋ยววัด Oh God no ฮ่าฮ่าขึ้นมาไม่ได้หรอก no ว้าวว้าวว้าวโอเคขอโทษ แม่งขึ้นมาได้ด้วย no dude ลงไปด้านล่าง เจ้าทึม เกือบตายโหงแล้วไง Hey guys กด E โอ้โอเค ลุยกันเลยตะกี้เกือบตก จึบอ่าโคตรเท่คุณผู้ชม แล้วเราจะเอาชีวิตรอดจากที่นี่ไปได้ยังไงเนี่ย Wait what อะไรมันยึดเอาไว้เป็นเชือก โอเค แล้วเราจะกด E เพื่อเป็นการพูอ๋อ เป็น respawn อ่า โอเค โอเค respawn สวยงามมาก อืม อืม เกือบไปแล้ว อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอืม keep out เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมาก ๆ เลยอะเกมของ PlatinumFalls ผมชอบมาก ๆ เลยครับ เอ่อ อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบเหมือนกันก็คือเขาครับผมมี game pass นะผมที่เอาไว้รังแกคนอื่นด้วยชอบมากๆ เดี๋ยวดูหน่อย game pass ที่เอาไว้รังแกคนอื่นมีอะไรบ้าง มีปืนไฟ เอาไว้เผาคนอื่นทั้งเป็นนะครับ เราต้องซื้อเก็บเอาไว้ก่อนเว้ย แล้วมีอย่างหนึ่งที่ชอบมาก lightsaber ครับคุณผู้ชม ผมจำได้ว่าคลิปก่อนนี่ผมก็เอาไปไล่ฟันคนอื่นเหมือนกันนะ อะไรวะเนี่ย คุณผู้ชม อย่าเข้าไปใกล้นะ อะไรคืออย่าเข้าไปใกล้ โอ้อะไรเนี่ย เขาเป็นคนป่วยเหรอ ว้าทำไมไม่ตายวะ ดาบ Star Wars เฮ้ยชุนชุนอ้าว God dude ไอคนป่วยบ้า Let's go boy Woo Wow this is so อ่าดูว่าคุณผู้ชมสิ่งที่น่าประทับใจมากกว่านั้นนะครับ สเก็ตบอร์ดกูหายเว้ย ใช่แล้ว แม่งมึงมีให้กูแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งบักปอบเว้ย โอเค รอดมาได้แล้วตะกี้เจอ jump scare เต็มๆเลยอะถือว่าเป็น map ที่น่ากลัวมากๆนะครับ Easy ห้ามเข้าไป กูจะเข้าไป เมียหรือเปล่า อะไรนะครับ คลิก the rope โอ้ wait what ไม่นะตะกี้เหมือนเสียงคนเดิน ว้าจู่ๆผมก็เริ่มเกลียดเกมนี้ขึ้นมานะครับ แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆ เราก็ได้สเก็ตบอร์ดคืนมาแล้ว เอาละหนีก่อน สเก็ตบอร์ดมาเลย ไม่ไหวแล้ว oh my god สเก็ตบอร์ดอะกดคลิกที่เชือก no แป๊บนึงขับวนรอบนึงก่อน <laughs> ให้ตายเถอะ ว้าว no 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 กดคลิกที่เชือก oh god dude เกือบตายอ่ะ ใจหายใจคว่ำ no ไม่เอา lightsaber แล้วครับคุณผู้ชมครับ danger อันตรายมาก จัดไป ตรงนี้มีคนแขวนคอตายนะครับ ยอดมาก น่าจะเป็นในฝีมือตำรวจบ้านั่น เจ้าโรคจิตนั่นนะครับคุณผู้ชม หวังว่าคงไม่มี jump scare นะ ไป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  เจ้าศพผู้ตายอย่างน่าสงสาร ฮ่าฮ่า noob ดูกูเป็นตัวอย่าง กูไม่เคยตายเว้ย นี่ไง เดี๋ยวมีไฟแปลกๆ กูกระโดดข้ามเลยนะครับ เผื่อว่าจะเป็น jump scare แล้วตรงนี้ล่ะ โอ้ Find a pickaxe แก้ puzzle อีกแล้ว Click or tap อ๋อ นี่ไง เจอแล้วคุณผู้ชมครับ pickaxe อยู่ตรงนี้ เราสามารถเอ่อใช้ pickaxe ฟันตรงนี้ได้ไหมวะ โอเค สวม <laughs> mining hat และที่เหลือเรากลายเป็น Minecraft เลยมึง Minecraft Minecraft Wow I love Minecraft Minecraft dude ว้าวนี่ไง Minecraft กดคลิก ว้าว God มึงหลอกกู เจอละโธ่นั่งขุดตั้งนานคุณผู้ชม เอาละตรงนี้ โอ้ว้าว dude skateboard time skateboard time โอเค มันบอกว่าอะไร use the table อ่ะไม่จำเป็นเว้ย กูมี skateboard time ขึ้นไปเลย โอ้ เดี๋ยวนะ มันปีนบันไดได้ เจ้าพวกนี้แม่ง genius คุณผู้ชม ถ้ามันหย่อนตัวตามลงมานี่กูกรี๊ดเลยนะ Find the switch switch ตรงนี้เปล่าวะ Nice dude เพราะว่าสีมันเป็นสีเข้มๆเนี่ยคุณผู้ชม Security room เอาละห้องควบคุมอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ ห้อง security นี่มึงบอกให้กูเลือกดีๆด้วยแล้วกูจะรู้ไหมเลือกอันไหนวะ ว้าว ว้าว อาเอาเนี่ย ว้าว epic jump scare dude เอออ่ะกว่าจะถูกอัน บัดซบจริงๆเลย Hey guys Hey guys ตรงนี้คืออะไรเนี่ย บัตรนะครับ กด E เพื่อเป็นการ take โอ้มาอีกแล้ว Skateboard time มาจากไหนวะ โอ้ มาจากตรงนี้ Skateboard time Skateboard time ไม่อย่าเพิ่ง ต้องรอก่อน ต้องรอก่อน มานี่ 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 มานี่เร็ว yes นั่นแหละ ติดกับแล้ว ฮ่าฮ่า noob เร็วๆ ตอกบัตร เข้าไปเร็ว Skateboard time no oh oh god ผมรู้สึกว่าผมโชคดีนะครับ ที่ผมซื้อ Skateboard Time เนี่ย ยอดเลย canteen ครับผม ตรงนี้จะเป็นโรงอาหารนะ เราปิดไฟตรงนี้ได้ไหมวะ ปิดไฟไม่ได้ด้วยฮึบกระโดดฮึบกระโดด อุ้ยตะกี้ตีนเกือบโดน แล้วนี่คืออะไรเนี่ย Wait what แล้วผมจะกระโดดข้ามยังไงเนี่ยกระโดดสามบล็อกไปชุบ อุ้ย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 เกือบตาย โรงอาหารอีกแล้ว Skateboard time My God Wait what ผีตายโหงมาจากไหนไม่รู้ <laughs> ผมว่าผมจะต้องโดน jump scare แน่เลยว่ะเฮ้ยเพื่อนมาเร็ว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  หนีไปด้วยกันหนีไปด้วยกัน ชิบ ผมคิดว่าเพื่อนเราน่าจะโดนผีตายโหงฆ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ No please no please แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย Oh god อยากจะบอกงี้นะครับว่าผมนั้นมีความรู้สึกที่เซ็งกับผีตายโหงมากๆเว้ย มึงช้าไปไหนเนี่ย รีบวิ่งไป โอเค ในที่สุด เฮ้ยผีตายโหงแม่ง <laughs> มันมาตรงนี้ไม่ได้นะครับโดนประตูปิดอัดหน้ากรี๊ดเลย Use the trap ถ้าเราจะ use ทำไมวะ ถ้า use แบบนี้กูก็ออกไปไม่ได้ดิวะ จะบ้าเปล่าไอ้ชาย ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ แล้วผมจะไปยังไงอะไม่น่ากดคลิกมั่วๆเลยอะ โอ้ god เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ผมคิดว่ามันจะต้องมีตัวอะไรออกมาเว้ยแล้วเราต้องใช้ trap นี่ไง ไฟดูดไหม <laughs> นิบ ฮ่าฮ่านิบ respawn ฮะอย่าบอกนี่เป็นทางออกโอ้โอ้ Victory Royale Yes dude yes เอาจริงๆนะครับสิ่งที่ผมซื้อมาเนี่ยผมยังไม่ได้เอาไว้ไปแกล้งคนเลยแม้แต่เล็กน้อยเลยนะ ว้า ว้า แถมผมยังไม่ได้ใช้เอ่อการกลายร่างเป็นซอมบี้เลยด้วยซ้ำ จะบอกว่าผมเคลียร์แล้วอุ้ยมือหลุดโอเคต่อมือก่อน <laughs> เฮ้ยเป็นเกมที่ดีนะเว้ยเกมที่ดีถึงแม้ว่าคุณจะโดน jump scare บ่อยไปหน่อยนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ jump scare แล้วเราก็เกมนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบนะครับ เย้ เย้เย้ เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือผ่านแล้วคุณผู้ชม เกมดีมากเกมดี เอาล่ะคุณผู้ชมคือผมซื้อ game pass มานะครับแต่ผมยังไม่ได้ไล่รังแกคนอื่นเลยเว้ยขอรังแกหน่อยได้ไหม ซอมบี้ <laughs> โอ๊ยแขนหลุดโอเคจับต่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเหมือนเขารอเพื่อนอยู่เว้ยแล้วเพื่อนเขานะครับแม่งไม่ผ่านด่านเนี้ย ดูดิกระโดดตายอย่างเดียวเลยอะ โอเคครับคุณผู้ชมถือว่าแกล้งแค่นี้ก็พอเนาะถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยคุ้มค่าแต่เชื่อผมเถอะว่ามันโอเคอยู่